แอมเธอเป็นใครกันแน่คุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยไม่ได้เจอแต่ไซยาไนด์นะครับไปเจอสารชนิดอื่นแล้วก็เป็นสารที่ทำให้ตั้งข้อสงสัยว่าแอมเธอร้ายกาจมากเธอเป็นใครกันแน่ทำไมเธอถึงมีความรู้เรื่องเคมีเนี่ยมากขนาดนี้คือไม่ใช่ผมพูดเองนะครับคือเมื่อวานนี้ผลการตรวจสอบของอาจารย์อ๊อดอ่ะ อาจารย์อ๊อดตรวจแผงหน้าคอนโซลของ รถ Fortuner ของแอมเนี่ยนะครับพบว่ามันมีไซยาไนด์อยู่ตรงนั้นชัดเจนนะแล้วก็ไปเจอเกล็ดอะไรบางอย่างพบการซื้อขายส่งมาทางไปรษณีย์ไม่แน่ใจว่าส่งมาทางออนไลน์หรือไม่จนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมครับ อาจารย์อ๊อดแกไปตรวจนะฮะไอ้เกล็ดที่ว่านั้นเนี่ยไปเจอสารตัวนี้ครับนี่เป็นเกล็ดๆเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่ไซยาไนด์นะครับไม่ใช่ มันเป็นสารชนิดใหม่อีกตัวนึงแล้วนะครับ โอ้ย อาจารย์อ๊อดถึงขนาดบอกว่าโอ้โหมีความรู้เรื่องของเคมีเป็นอย่างดีนี่ไม่ธรรมดาลองไปดูเพจอาจารย์อ๊อดนะวีรชัยพุทธิวงศ์แกก็แปะลิงก์ของ รามามหิดล ชื่อสารตัวนี้ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่เป็นภาษาอังกฤษพูดง่ายๆก็คือมันเป็นสารที่เอาไว้ต่อสู้กับไซยาไนด์ล้างพิษอ่ะ ล้างพิษสมมุติว่าใครที่มีอาการโดนไซยาไนด์เข้าไปก็ให้ใช้สารตัวนี้ แสดงว่ามีทั้งสารลุกกับสารลับมีทั้งยาพิษแล้วก็ยาแก้ เธอเป็นใครกันแน่ทำไมเธอร้ายกาจ ทำไมเธอมีความรู้มันไม่ใช่มั่วๆมันต้องมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหอาจารย์อ๊อดแกไปไปตรวจมาแล้วนะนี่คือวิทยาศาสตร์เคมีโดยวิธีการแบบนี้มันโกหกไม่ได้ไอ้คนจะพูดว่าบริสุทธิ์พูดกันอย่างนั้นพูดกันอย่างนี้โอ้มันก็พูดได้หมดอ่ะนะลิ้นปากกับหน้ากับตากับใจเนี่ยทุกวันนี้มันดูได้ที่ไหนมันรู้กันไม่ได้หรอกใครจะพูดอะไรก็ได้แต่วิทยาศาสตร์มิติวิทยาศาสตร์ไม่โกหกใครเธอร้ายกาจมากเป็นใครมาจากไหน นี่ฮะเนี่ยมาดูอาจารย์อ๊อดแกใช้เครื่องสิเห็นไหมเครื่องมันไม่โกหกหรอกเครื่องนี้สองล้าน นี่ เอาไว้ตรวจสอบไซยาไนด์เห็นไหมฮะ เครื่องมันจะเตือนเลยอาจารย์อ๊อดแกบอกนะเรานำเสนอข่าวเกาะติดคนที่มีความรู้เห็นไหมฮะ นี่เครื่องตัวนี้อาจารย์อ๊อดบอกสองล้าน เออแล้วแอมเป็นใครมาจากไหน ไม่ธรรมดาละครับแล้วมีความรู้ขนาดนี้วางแผนเตรียมการขนาดนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็น ผู้ป่วยจิตเวชขาดยาคงไม่ใช่บิ๊กโจ๊กยังบอกว่าต่อให้ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ได้สาระหรอกเพราะว่าตอนที่รู้สติตอนที่ทำเนี่ยมันมีความรู้มันนู่นนี่นั่นหมดทำคนเดียวจริงเหรอ นะหรือมันมีพรรคพวกร่วมขบวนการด้วยเธอร้ายกาจมากไม่ธรรมดาละครับผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง ส สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งชุดมี สิบซองนะครับ หากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือก็ inbox ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ สี่สิบ ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับ ระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับ การที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ